ห้าจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
ลองเข้าไปดูดิ
กูยังหาไม่เจอเลย อ่าตอนนี้ทุกคนตอนนี้อาจจะเสียงไมค์ผมอาจจะไม่ดังมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เสียงเกมมันโคตรดังเลยฮะ
อะไรขึ้นพี่
ฉากที่เห็นเนี่ยฉากที่คนเห็นตอนนี้คือฉากที่ผมจะตายหมดเลยฮะ
จบแล้ว
นี่กูอะไรเครียดจริงๆเลยฮะ
ใจเย็น
มีกระทางที่นี่ อื้อหือ กูนอนมาร้อยกูนอนมาร้อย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 แปดแล้วฮะ
โอ้ย
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่กูจะคิวทีม
คิวแทงทีค่าแทงเธอได้โปรดค่ารถถังเธอได้ได้โปรด
กูฆ่าได้กูฆ่าไปนานแล้ว
เออแค่ตาย
Warning warning
ติดคัฟเวอร์
กูสไนเองไอ้สัส
แทงแตกแล้วเนี่ยแทงแตกแล้วเหรอยังเลย
ครับผม ครับผม
ปู
แล้วทำไมมึงไม่ลงไปช่วยกูข้างล่าง
โอ้
โอ้ย
แทงยังไม่แตก
อ่ะทุกคนหลังจากที่เราผ่านด่านมาเมื่อกี้แล้วฮะด่านเมื่อกี้มาแล้วนะครับ
แล้วพาผมต้องใช้โปรแกรม Action แล้ว
ใครแฟบนมวะ
เออ มันอยู่ในสายใช่ไหมตอบผมทีพี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสังเกตไหมว่ามันไม่มีเลือดอ่ะ
มันอยู่ในสายแต่มันไม่ตอบ
อ๋อ
หรือไม่ก็
เอาแล้วมึงไปไหนอ่ะ
ฮะ
เข้ามายัง
เดี๋ยวกำลังจะเข้าอยู่เนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
จะไปทุบเขาทำไมอ่ะ จะเอาใช่ไหมไม้ตายคมแฝกเลยเนี่ย
ก็เอาแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมก้าทีวีพี
ไม้ตายคมแฝก
ก้าทีวีพี
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงทำอะไรมึงขึ้นมา
ตอนอะไรวะตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเอ่อเกม
บันไดมันป้ามตั้งไว้อย่างนี้เหรอ
โอ้
ผู้ใดจะตรัสรู้อ่ะ
ไฟ
ลองมึงกดมู
เฮดแคปนี่หว่า
โอ้ยโอ้ยเจ็บชิบหาย
ลงยากลำบากจริงเลย
มันจะไปยังไงกูถามจริง
นั่นน่ะ
ไม่ได้โว้ย